สวัสดีครับผมกลุ่มผักไฮโดรโปนิกนะครับผม มีสมาชิกทั้งหมด 6 คนครับผม 1 นายไกรภพทิพย์ลือตีครับผมเลขที่ 1 2ครับผมนายไตรภพสุขสิรินะครับผมเลขที่ 2 3ครับผมนายธินพัฒน์นะครับผมเหล่าก้อนคำเลขที่ 5ครับผม4นะครับผมนายณภัสกร พุ่มพวงนะครับผมเลขที่ 6ครับผม5นายพีรพัฒน์บุงแก้วนะครับผมเลขที่9นะครับผมและผมนะครับผมนายเจษฎาชันทกลางนะครับผมเลขที่2ครับผมครับผมสำหรับผักไฮโดรโปนิกนะครับผมเรา ใช้ระยะเวลาในการทำกิจกรรมทั้งหมดนะครับผม46 วันนะครับผมเพื่อจะได้ สรุปผลแล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับผักไฮโดรโปนิกนะครับผมได้มากที่สุดนะครับผมแล้วก็ผลผลิตของพวกเรานะครับผมก็เจริญเติบโตทั้งสิ้น 46 วันนะครับผมสำหรับผักไฮโดรโปนิกนะครับผมกลุ่มผมมีวัตถุประสงค์โดย ในการทำผักไฮโดรโปนิกนี้นะครับผมครับผมเพื่อเปรียบเทียบนะครับสารอาหารในผัก ไฮโดรโปนิกนะครับผมระหว่างถาดที่ มีการใส่สารละลายธาตุอาหาร แล้วก็สาร ถาดที่ไม่มีการใส่สารละลายธาตุอาหารนะครับผม ก็ไปชมกันเลยครับ
ผักไฮโดรโปนิกนะครับเป็นการปลูกพืชโดยไม่ใช้ดินเป็นวิธีการพัฒนาขึ้นในประเทศ ซึ่งมีปัญหาพื้นที่ทำการเกษตร ลดลงเนื่องจากการเจริญของชุมชนนะครับ การปลูกพืชโดยวิธีนี้จึงสามารถทำได้ทุกที่ แม้จะไม่มีดินสำหรับปลูก หรือพื้นที่ที่อยู่ไม่สามารถปลูกพืชได้นะครับ วัตถุประสงค์นะครับ เพื่อ เปรียบเทียบสารอาหารในการปลูกพืชไฮโดรโปนิกนะครับ สมมุติฐาน ถ้าใส่สารละลายธาตุอาหารผลผลิตจะดีกว่าไม่ใส่นะครับ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับ 1. ผักที่ได้รับ มีสารอาหารเพิ่มมากขึ้น 2. ผักที่มีรสชาติที่ดีขึ้นนะครับผม 3. สามารถปลูกพืชผักในที่ที่ไม่มีดินได้นะครับ
วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้ 1. กระดาษทิชชู่สำหรับเพาะเมล็ด 2. ฟองน้ำ 3. ขวดพลาสติกเหลือใช้ 4. กล่องพลาสติกทึบแสง 5. กระบอกฉีดน้ำหรือฟอกกี้ 6. สารละลายธาตุอาหาร A และ B 7. เมล็ดพันธุ์ ขั้นตอนการปลูกครับ 1. เตรียมพื้นที่และโต๊ะปลูก 2. เพาะต้นกล้า 3. นำต้นกล้าที่แข็งแรงใส่รางที่เตรียมไว้ 4. ดูแลประจำวันเลยครับ ส่วน 5 นะครับ เก็บเกี่ยวผลผลิต ครับ
ผลการทดลองการเจริญเติบโตของผักไฮโดรโปนิก วันที่ 1 เมล็ดยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง วันที่ 3 เมล็ดมีการงอกใบขึ้นมา วันที่ 4 ผักกาดหอมเริ่มมีลำต้นที่สูงขึ้น 3-5 เซนติเมตร วันที่ 6 ผักกาดหอมมีการงอกใบเป็น 1-2 ใบ 1 สัปดาห์ ผักกาดหอม เริ่มมีการงอกของใบเพิ่มขึ้นจาก 2 เป็น 3-4 ใบ โดยถาดที่มีการใส่สารละลายธาตุอาหาร เริ่มเห็นการงอกของใบได้ชัดเจนมากกว่าถาดที่ไม่มีการใส่สารละลายธาตุอาหาร 1 สัปดาห์ 5 วัน ผักกาดหอมมีความสูงของลำต้นที่เพิ่มมากขึ้นโดยประมาณ 2-3 นิ้ว โดยถาดที่มีการใส่สารละลายธาตุอาหาร มีความสูงที่เร็วกว่าถาดที่ไม่มีการใส่สารละลายธาตุอาหาร สัปดาห์ที่ 2 ผักกาดหอมพร้อมที่จะนำไปปลูกในที่ปลูกผักไฮโดรโปนิกส์
ผลของการเจริญเติบโตของผักไฮโดรโปนิกส์ 2 สัปดาห์ 3 วัน ผักกาดหอมมีความสูงของต้นที่มากขึ้น 3 สัปดาห์ ใบของผักกาดหอมทั้งสองการทดลองมีการเพิ่มขนาดและจำนวนมากขึ้น 3 สัปดาห์ 4 วัน ระดับความสูงของต้นผักกาดหอมเริ่มมีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด 3 สัปดาห์ 6 วัน ขนาดความกว้างของใบผักกาดหอมที่ใส่สารละลายธาตุอาหารมีขนาดกว้างกว่าไม่ใส่สารละลายธาตุอาหาร 1 เดือน สีของใบมีความแตกต่างกัน 1 เดือน 3 วัน ขนาดความกว้างของลำต้นมีความแตกต่างกัน 1 เดือน 4 วัน สีของใบผักกาดหอมที่ใส่สารละลายธาตุอาหารมีสีที่เข้มกว่าผักกาดหอมที่ไม่ใส่สารละลายธาตุอาหาร 1 เดือน 13 วัน ผักกาดหอมมีขนาดการเจริญเติบโตที่ต่างกันมาก 1 เดือน 15 วัน ผักกาดหอมที่ได้รับสารละลายธาตุอาหาร สามารถนำไปรับประทานได้แล้ว แต่ผักที่ไม่ใส่สารละลายธาตุอาหารยังไม่สามารถรับประทานได้
สรุปการทดลองในการปลูกผักไฮโดรโปนิกส์ตลอดระยะเวลา 46 วัน ได้ผลการทดลองดังนี้ 1. ผักกาดที่ได้รับสารละลายธาตุอาหารมีขนาดใบใหญ่กว่าผักกาดหอมที่ไม่ได้รับสารละลายธาตุอาหาร 2. ผักกาดหอมที่ได้รับสารละลายธาตุอาหาร มีสีของใบเข้มกว่าผักกาดหอมที่ไม่ได้รับสารละลายธาตุอาหาร 3. ผักกาดหอมที่ได้รับสารละลายธาตุอาหาร มีขนาดความสูงที่มากกว่าผักกาดหอมที่ไม่ได้รับสารละลายธาตุอาหาร 4. ผักกาดหอมที่ได้รับสารละลายธาตุอาหาร มีขนาดความกว้างของลำต้นที่มากกว่าผักกาดหอมที่ไม่ได้รับสารละลายธาตุอาหาร 5. ผลผลิตที่ได้รับจากการใส่สารละลายธาตุอาหารมีปริมาณมากกว่าผลผลิตที่ไม่ได้ใส่สารละลายธาตุอาหาร 6. การเจริญเติบโตของผักกาดหอมได้รับสารละลายธาตุอาหาร ดีกว่าผักกาดหอมที่ไม่ได้รับสารละลายธาตุอาหาร
ครับผมก็สำหรับกลุ่มผักไฮโดรโปนิกของผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผม
ขอบคุณครับ